ฟังด่วนอกหักทั้งประเทศ ทีมชาติไทยร่ำไห้ตกรอบบอลโลก ถึงเวลายกระดับตัวเอง ดีไม่พอต้องทำให้ดีพอ อิชิอินักเตะไทยระบายหลังเกม จับตาอาจจะมีอำลา เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดเต็มเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทย แต่ช่วงแรกนะครับ แนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับ คลิปนี้ผมรู้สึกว่าทุกคนและผมคงอยู่ในอารมณ์เดียวกันนะครับ อารมณ์ที่อกหักแล้วก็อารมณ์ที่ เจ็บปวด และเศร้าอย่างมาก กับการที่ทีมชาติไทยของเรานะครับ ต้องตกรอบไม่ได้ไปต่อในคัดบอลโลกหนนี้ ซึ่งโอ้โหหลังจบเกมที่เราชนะสิงคโปร์สามต่อหนึ่งชนะ แต่ไม่ดีพอที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ เราตกรอบด้วย head to head ที่เราเป็นรองทีมชาติจีนครับคุณผู้ชม เมื่อวานนี้เชื่อว่าหลายคน กว่าจะหลับ ลงได้ต้องใช้เวลาหรือตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าความรู้สึกบอบช้ำมันยังอยู่ในหัวใจของทุกคนจริงๆนะครับคุณผู้ชม ไม่แปลกใจที่จะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะเราคาดหวังกับการที่จะได้เห็นทีมชาติไทยไปต่อเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลาในการเยียวยาหัวจิตหัวใจนะครับ ก็ให้เวลาในการพักฟื้นหัวใจ แล้วค่อยกลับมาสู้กันต่อเชื่อว่ามันเป็นเกมที่หลายคนผิดหวัง กับผลการแข่งขัน หลายคนเซ็งกับโอกาสที่เรามีอย่างเยอะแต่เราทำได้เท่านี้หลายคน หัวเสียกับโอกาสทองหลายๆครั้งที่เราทำ หลุดลอยไป หลายคนเซ็งกับจังหวะการเสียประตูที่เกิดขึ้นจากจากความที่เราเสียประตูง่ายๆกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็เนี่ยแหละมันก็เป็นที่มาที่ว่าเราไม่ดีพอนะครับหลายคนงงกับการที่ เปลี่ยนตัวต่างๆจะช้าไปไหมซึ่งแน่นอนนะครับนี่คือสิ่งที่ผิดพลาดในเกมที่ผ่านมาที่มันบ่งบอกชัดเจนว่า เรา ไม่ดีพอที่จะไปต่อ แต่หลังจากนี้นะครับคุณผู้ชม เราไม่ดีพอก็จริงแต่ เราต้องทำให้เราตัวเองดีพอให้ได้นะครับทุกคำวิจารณ์ให้เป็นบทเรียนให้ทุกคนได้พัฒนา ผมรู้เลยนะครับว่าอิชิอิ เขาก็ยอมรับว่าเขาพลาด สิ่งที่พลาดเนี่ยจะทำให้เขาดีขึ้นในการทำทีมชาติไทยให้แข็งแกร่งขึ้นไม่มีใครไล่ไม่มีใครที่จะด่าอิชิหนักหรอกครับมันเป็นคำเพียงแค่คำวิจารณ์เพื่อให้เดินหน้าต่อทุกคนยัง support นักเตะไทยทุกคนยัง support อิชิอิแต่ที่เขาออกมาวิจารณ์กันก็เพื่ออยากให้มันดีขึ้นเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ทุกคนก็ต้องเอาคำวิจารณ์ตรงนี้มาปรับปรุงแก้ไขให้มันดีพอที่เราจะได้ไปในบอลโลกในครั้งหน้าครับคุณผู้ชม คืออย่าเอาบทเรียนแล้วมันว่างเปล่าครับเอาบทเรียนตรงนี้ไปแก้ไขและพัฒนาจริงๆนะครับมันจะไม่ได้เกิดเหตุการณ์ ซ้ำแล้วซ้ำอีกแบบนี้กับฟุตบอลไทยครับคุณผู้ชมจริงๆมันอกหักมากๆเลยนะจริงๆครับ แน่นอน นักเตะ แฟนบอลทุกคนเศร้ากันหมดครับคุณผู้ชม มันเป็นความรู้สึกที่ผิดหวังจริงๆขณะที่หลังจบเกมเห็นได้ชัดว่าโอ้โหนี่คือน้ำตาแห่งความผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเช็คสุประโชคสารชาติที่น้องทำเต็มที่แล้ว เจ้าตัวก็ผิดหวังที่ไม่สามารถช่วยทีมไปรอบต่อไปได้ เช่นเดียวกับสุภเดชเหมือนตากับบทสัมภาษณ์ที่ ที่เห็นใจน้องแบงค์มากๆสุภเดชเหมือนตา ยืนยันเสียดาย ที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบต่อไปขอโทษแฟนบอลและคนไทยทุกคน นอกจากนี้เขาบอกว่าการไม่ได้ลงเล่นที่เบลเยียมแบบเยอะมีผลต่อความมั่นใจไหมถ้าในความคิดของเขาต่อให้ไม่ได้ลงเล่นแต่ได้ไปฝึกซ้อมก็ถือว่าเป็นการพัฒนาแต่ก็นั่นแหละมันเป็นเกมที่เขามีโอกาสมากแต่เขากลับยิงประตูไม่ได้ต้องขอโทษทุกคนนี่ครับสุพนัทรู้ว่าตัวเองพลาดตรงไหนรู้ว่าตัวเองยิงไม่คมเขาจึงพูดออกมา และเขาก็ยอมรับคำวิจารณ์ซึ่งหลังจากนี้สุพนัท จะแข็งแกร่งขึ้น แน่นอนครับคุณผู้ชมน้องอายุยังน้อยยังช่วยทีมชาติได้อีกเยอะหลังจากนี้อยากให้แบงค์ พัฒนาให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นตอนนี้มาดีแล้ว ผมว่าเขาสามารถช่วยทีมได้มากกว่านี้ บรรยากาศหลังจบเกมเมื่อวานมันเศร้านะ แล้วก็เสียใจแล้วก็อกหักมากๆครับคุณผู้ชมน้ำตาไหลออกมาหลายๆคน มันเสียวเศร้าและเสียดายจริงๆคืออัดคลิปไปก็ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆนะมันเศร้ามากแต่ยังไงซะเราก็ต้องเดินหน้ากันต่อ อิชิอิเปิดใจหลังจบเกม ยอมรับรู้สึกผิดหวังและเสียดายที่ไปต่อไม่ได้ทุกคนทำเพื่อทีมแต่ทุกอย่างมันจบลงแล้วหลังเกมเยือนจีนเราไม่ได้สามแต้มถือเป็นความรับผิดชอบของโค้ชและทำให้เราไม่ได้ไปต่อ นอกจากนี้เขาบอกว่าการเข้ามารับงานต่อจากมาโน่โพกิ้งแล้วทำผลงานสี่นัดได้ห้าแต้มในทัวร์นาเมนต์นี้แต่ไม่เพียงพอต่อการเข้ารอบก็ถือว่าน่าผิดหวังอย่างที่บอกเพราะเป้าหมายของเราคือสามแต้มในทุกเกมอยู่แล้ว อย่างที่บอกว่านี่คือประสบการณ์ของอิชิอิจริงๆครับคุณผู้ชม ทุกคำวิจารณ์จะทำอิชิทำทีมชาติไทยแข็งแกร่งขึ้น ผมยืนยันนะครับ เพราะ แน่นอนโหเรา support อิชิพาทีมชาติไทยมาได้ไกลแล้ว แต่เราก็อยากเห็นเขาพาทีมชาติไทยไปให้ได้สุดทางครับคุณผู้ชม ยังมีอีกหลายสิ่งที่อิชิต้องเรียนรู้ว่าฟุตบอลระดับทีมชาติกับระดับสโมสรเนี่ยมันจะมีความแตกต่าง ทีมชาติ มันใส่ให้สุด แทบจะกักอะไรไม่ได้ แล้วอย่างที่บอกว่าเสียดายช่วงท้ายคือเราต้องการประตู เรานี่คือประสบการณ์จริงๆที่เราควรจัดเกมรุกให้ได้มันมากกว่านี้ แต่เขาก็ทำได้ดีแล้ว เราอาจจะเจอกันช้าไป เพราะแต่มันก็บอกไว้ไม่ได้ว่าถ้าเกิดเขามาตั้งแต่ช่วงแรก เราจะเป็นยังไง แต่ที่แน่เนี่ยก็ถือว่ามาได้ไกล แต่แค่ยังดีไม่พอที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป เชื่อว่าอิชิอิจะเก็บคำวิจารณ์ไปพัฒนาตัวเองครับคุณผู้ชม เพราะอย่างที่บอกว่าการวิจารณ์ การพูดอะไรพวกเนี้ย มันทำให้เราได้เห็นข้อผิดพลาดและไปแก้ไขครับคุณผู้ชม เพื่อจะทำให้ดีขึ้นในอนาคต ซึ่งฟุตบอลไทยต้องการตรงนี้แหละ เพื่อจะให้มันดีขึ้นกว่าเดิมจริงๆนะคุณผู้ชม นอกจากนี้นะครับ พี่อุ้มธีราทรบุญมาทันเป็นอีกหนึ่งคนที่น้ำตาไหลเลย เพราะเนี่ยจะเป็นบอลโลกครั้งสุดท้ายของเขา พี่อุ้มเปิดใจว่าเขาก็ทำเต็มที่แล้ว มันเป็นแมตช์ที่คิดว่าน่าจะผ่านเข้ารอบต่อไปได้ เป็นเกมที่แฟนบอลเข้ามาเชียร์เยอะ เป็นความคาดหวังของคนไทยทั้งประเทศ ก็รู้สึกผิดหวังในตัวเอง แล้วก็ผลการแข่งขัน ต้องขอโทษแฟนบอลทุกคนที่ไม่สามารถไปต่อได้ ส่วนอนาคตกับทีมชาติไทย พี่อุ้มบอกว่าคิดว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกับการแข่งขันฟุตบอลโลก แล้วอีกหลายๆคนก็จะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้ร่วมงานกัน ต้องฝากน้องๆในชุดต่อไป ในเจนต่อไปให้มุ่งมั่นตั้งใจ พาทีมชาติไทยไปให้ถึงฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายให้ได้ ส่วนการเล่นทีมชาติขอปรึกษาแฟนอีกครั้งว่าจะเลิกเล่นหรือไม่ เนื่องจากอายุเยอะแล้ว อีกทั้งคงจะไม่มีทัวร์นาเมนต์ให้เล่นแล้ว เพราะอาเซียนคัพเขาก็คงจะไม่เล่นแล้ว ส่วนเอเชียนคัพรอบคัดเลือกยังอีกนาน คิดว่าถึงตอนนั้นก็คงมีน้องๆที่โดดเด่นขึ้นมาทดแทน แน่นอนว่าส่วนตัวไม่เคยปฏิเสธการเล่นให้ทีมชาติอยู่แล้ว พยายามรักษาสภาพร่างกายมาตลอด ขอเป็นตัวเลือกให้กับทีมแล้วกัน คงไม่ได้คาดหวังจะต้องเป็นตัวหลัก คือต้องหลีกทางให้กับน้องๆแล้ว และยืนยันว่ายังไม่ประกาศเลิกเล่นทีมชาติในเวลานี้ โอ้โห คำพูดของพี่อุ้มเนี่ย ฟังแล้วรู้สึกใจหายนะ แล้วก็เห็นใจโห นี่คือ เจเนเรชันที่เขาสร้างความสุขให้กับแฟนบอลชาวไทยมาตลอดนะ พี่อุ้ม พี่มุ้ย พี่เจ พี่ตัง ซึ่งเขาก็พามาได้ไกลแล้ว คราวนี้เราต้องหวังกับเจเนเรชันต่อไปครับคุณผู้ชม โห อ่านบทสัมภาษณ์พี่อุ้มนี่ ซึ้งมาก แล้วก็เศร้ามากใน เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชม ขณะที่เจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกร ก็เปิดใจ ก็ ยอมรับ ขอโทษแฟนบอลชาวไทยทุกคนด้วยจริงๆ พวกเราทำเต็มที่เพื่อจะได้เข้ารอบต่อไป แต่ว่าผลการแข่งขันลูกได้เสียและ head to head เราแพ้จีนก็ต้องขอโทษแฟนบอล เพราะพวกเราพยายามทำดีสุดแล้ว ลูกสุดท้ายขอโทษจริงๆ พยายามเน้น พยายามที่จะทำให้เป็นโอกาสที่ดีของทีมชาติไทย ต้องขอโทษด้วยที่ยิงไม่เข้า มันเป็นบทเรียนที่ดีจริงๆ เอาบทเรียนตรงนี้ไปแก้ไขและทำให้ตัวเองดีขึ้นนะ สำหรับเจริญศักดิ์วงกรทุกคนเป็นกำลังใจให้ครับ ปิดท้ายที่บทสัมภาษณ์มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำ มาดามแป้ง เขายืนยันขอโทษคนไทยแฟนบอลไทยทั้งชาติ ที่วันนี้เป็นโอกาสเดียวที่จะได้ไปบอลโลก อย่างที่บอกไปก่อนเจอจีนว่าต้องหกแต้ม เสียดายที่ได้จากจีนหนึ่งแต้ม ทำให้ในสุดท้ายต้องขึ้นกับผลการแข่งขันอีกคู่ เกมวันนี้น้องๆเล่นดี ความรู้สึกของทุกคนรับใช้ทีมชาติ ทำอย่างเต็มที่ บางคนร้องไห้ บางคนผิดหวังมาก เพราะแทบหมดโอกาสในครั้งหน้าแล้ว เกมวันนี้เป็นเกมวัดชะตาหลายคน ขอบคุณทุกคนที่เต็มที่ ขอบคุณแฟนบอล อีกลูกเดียว แต่มีความหมายมากมายมหาศาล เราทำไม่ได้ ต้องขอโทษแฟนบอลทุกคนจริงๆ ก็กลับไปกับ ปรับปรุงแก้ไขครับ แล้วกลับมาแข็งแกร่งให้ได้นะ จริงๆ ก็ต้องสู้กันต่อไป ก็ต้อง move on แต่ย้ำอีกครั้งมันต้องใช้เวลาครับคุณผู้ชมในการเยียวยาจิตใจ สำหรับผมนี่คือฟุตบอลอีกหนึ่งนัดที่ รู้สึกเสียใจที่สุดแล้ว เพราะทุกอย่าง มันอยู่ ในมือของเราหมดแล้ว ผลของเกาหลีใต้กับจีนก็เป็นใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเอื้อเรามาก แต่เนี่ยแหละมันเป็นปัญหาเดิมๆที่ ไอสิ่งที่เราต้องทำให้ได้ เรากลับทำไม่ได้เองเราแพ้เพราะตัวเองล้วนๆอ่ะเพราะเกมนี้เรารู้อยู่แล้วว่าต้องชนะแค่ไหนยังไงถึงจะเข้ารอบแต่เราทำไม่ได้เนี่ยอันนี้คือต้องยอมรับว่า เราแพ้ภัยตัวเองต้องโทษตัวเองจริงๆแต่ก็แน่นอนนะครับนี่คือบทเรียนนี่คือการเรียนรู้ที่ต้องเรียนรู้กันจริงๆนะครับ เราไม่ดีพอในวันนี้แต่เราสามารถทำให้ดีพอในวันหน้าได้เพราะฉะนั้นช่วยกัน ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องช่วยกันจริงๆนะครับขอร้องทำให้บอลไทย ทีมชาติไทยเราดีขึ้นกว่านี้ หลังจากนี้มีปัญหาต้องแก้อีกเยอะหวังว่าทุกฝ่ายจะจับมือช่วยกัน เราต้องการ การเดินหน้าไปร่วมกันอย่าต่างคนต่างเดินไม่งั้นมันจะเป็นแบบนี้ แน่นอนในอนาคตถ้าเราจับมือเดินไปข้างหน้าด้วยกันทุกคนที่เกี่ยวข้องในการทำทีมชาติไทยในการทำไทยลีกในการยกระดับนักเตะไทยต้องเดินไปข้างหน้าด้วยกัน ต้องแก้ปัญหาไปด้วยกันนะคุณผู้ชม และเชื่อว่ามันจะดีขึ้นได้ครั้งหน้าเราน่าจะดีพอได้อ่ะคุณผู้ชมคลิปนี้ต้องยอมแล้วว่า อัดคลิปไปก็เจ็บปวด แล้วก็รู้สึกเหมือนอกหักจริงๆแต่สุดท้ายก็ ก็ต้องเดินหน้าต่อครับคุณผู้ชม คลิปนี้ประมาณนี้นะ คอมเมนต์เข้ามากันได้ ระบายกันเข้ามาได้เยอะๆใน YouTube ต้องซุย ที่สำคัญก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย เดี๋ยวจะมีเสื้อรางวัลมาให้คุณผู้ชมร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลนะ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณจริงๆ รับการติดตามรับชม แล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่ เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์ อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลย ของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ